สวัสดีค่ะน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝาก ทีนี้ในวันนี้นะคะน้องๆอาจจะคิดว่าพี่มารีวิวไพ่หรือเปล่า เป็นเพราะว่าเห็นมีไพ่กล่องอ่ากล่องนี้นะคะ Wheel of the Year Tarot นะคะ แต่ว่าไม่ได้มารีวิวไพ่ค่ะ สืบเนื่องมาจากตรงที่ว่ามีน้องบางคนบอกว่าเอออยากจะให้สอนเกี่ยวกับตรงที่ว่าดูเรื่องงานนิดนึง ก็สภาวะตอนนี้นะคะโควิดนะคะระบาดใช่ไหมก็อาจจะทำให้น้องๆหลายๆคนน่ะมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับการงาน ดังนั้นการดูไพ่นะคะ เป็นสไตล์แบบดูแบบสี่ใบก็แล้วกัน น้องบอกว่าเออดูหน่อยว่าเกณฑ์ได้งานเนี่ยเป็นอย่างไรใช่ไหมคะ เริ่มต้น เราก็ต้องตัดไพ่เป็นสามกองนะคะ ถ้าสไตล์พี่เนาะ ก็ตัดไพ่เป็นสามกอง ตัดไพ่เสร็จปุ๊บ เราก็สับไพ่ อันนี้ตัวอย่างนะคะ จะเห็นมืออันอวบอ้วนนิดนึง เราก็จัดการสับไพ่เสร็จแล้ว ทีนี้พอสับไพ่เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องเปิดออกมาสี่ใบ สมมุติว่าใน ใครสักคนหนึ่งมาถามเราบอกว่ามีเกณฑ์จะได้งานหรือเปล่าในช่วงนี้อ่ะเราเปิดสี่ใบเลย เปิดสี่ใบ สมมุติเปิดสี่ใบนะคะ เอ๊ะพี่จะสมมุติทำไมนะ พี่ก็เปิดจริงๆนะคะอ่ะถ้าเป็นอย่างนี้ พี่จะยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ตำแหน่งที่หนึ่งเนาะ ตำแหน่งที่หนึ่งก็เป็นสถานการณ์เจ้าชะตา ตำแหน่งที่สองเจ้าชะตาคิดยังไงกับปัญหา ตำแหน่งที่สามอนาคตที่คิดเอาเอง ตำแหน่งที่สี่ก็จะเป็นคำตอบที่ได้รับ อันนี้เป็นการอ่านสี่ใบง่ายๆเนาะ ในเรื่องของสถานการณ์เจ้าชะตาได้ไพ่เจ็ดเหรียญ นั่นก็แสดงว่ายังไงคะ เหน็ดเหนื่อย เหน็ดเหนื่อยหัวใจแล้วล่ะ คือเพลียเหนื่อย อาจจะแบบเครียดเรื่องของการงานการเงินก็ได้ เป็นเพราะว่าเจ็ดเหรียญเราทราบกันอยู่แล้วว่าเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการเงินใช่ไหมคะ เงินกับงานนี่ของคู่กัน ก็แสดงว่าช่วงนี้ก็เครียดแล้วล่ะ ในเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะคะ ถึงจะถามว่าได้งานใหม่ แต่ถ้าเกิดว่า เจ้าชะตาขึ้นไพ่เหรียญมันก็พัวพันกันอยู่นะคะ ว่าแบบเออตอนนี้ถ้าเกิดว่างานไม่ค่อยดีอย่างนี้เดี๋ยวมันก็จะมีผลเรื่องเงิน ดังนั้นสภาวะเจ้าชะตาเนี่ยถ้าเจ็ดเหรียญมันก็จะเป็นอารมณ์ของเขาด้วยสถานการณ์ อย่างเช่นว่าสถานการณ์ก็คือยังมีเงินอยู่แหละ แต่เงินน่ะก็จะเริ่มลดลงละ แล้วอะไรต่อไปล่ะ สภาวะอารมณ์เป็นยังไงคะ ก็เริ่มเหนื่อยๆเพลียๆมีความรู้สึกว่าเออฉันเพลียแล้วกับเรื่องการงานหรือเรื่องการหาเงิน ทีนี้ปัญหาคืออะไร ตำแหน่งที่สองเนี่ยคือเจ้าชะตาคิดยังไงกับปัญหา ได้ไพ่อะไรคะ เห็นนะสี่ถ้วยเนาะ ถ้าสี่ถ้วยนี่คือหมายถึงแบบปัญหาก็คือฉันคิดไม่ออกว่าฉันจะแก้ไขปัญหาสถานการณ์หรือจะหลุดออกจากตรงนี้ยังไง พี่กระติ๊บเนี่ยมักจะสอน ลูกศิษย์อยู่เสมอว่าเวลาช่วงที่เราได้ไพ่ สี่ถ้วยอย่างเงี้ยมันเหมือนกับเราติดอยู่ในแอ่งน้ำอะแล้วมีโคลนดูด มันหมายถึงเราหลุดได้ไหมล่ะ ได้ เราไม่ได้ไปตกบ่อโคลนชนิดตรงที่ว่าดูดแล้วจมไปทั้งหัวทั้งตัวอะไรอย่างนั้น เพียงแต่ว่าการได้ไพ่สี่ถ้วย มันแปลได้อย่างหนึ่งว่ามันเป็นช่วงสภาวะที่เราสามารถ move on เดินหน้าต่อไปได้ เพียงแต่ว่าช่วงนี้มันยากลำบากนิดนึง แต่ใบนี้นะคะ มันก็จะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นปัญหาที่เจ้าชะตา เอ่อทำตัวเองด้วย ก็คือหมายถึงว่าไม่รับฟังคนอื่น คือไพ่ใบนี้ ปัญหาหรือข้อเสียก็คือการไม่รับฟังคนอื่นด้วยนะ เป็นเพราะว่าเขาคิดว่าแบบว่า เออเขาเรียกว่าไงอ่ะ อาจจะมองว่าคำแนะนำหลายๆครั้งที่เข้ามาเนี่ยมันไม่โอเค จึงทำให้แบบเริ่มไม่สนใจรับฟังความคิดเห็นคนอื่นนะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูอนาคตที่คิดเอาเอง อันนี้ก็คืออนาคตที่คิดเอาเอง หรือน้องๆสมัยนี้อาจจะมีคำว่ามโนนึกหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็เอาเป็นว่า อนาคตที่คิดเอาเอง คาดหวังเอาเองว่าฉันน่าจะได้งานอะไรประมาณนี้ ได้ไพ่หกเหรียญก็คือหมายถึงว่าก็มองว่าเออก็น่าจะมีคนมาช่วยนะ ถ้าเกิดสมมติน้องๆดูจากภาพก็เห็นเป็นหกเหรียญใช่ไหมหกเหรียญนี่ก็เป็นลักษณะคนใจบุญ คือเจ้าชะตาก็คิดว่าถ้าเกิดว่าฉันขอความช่วยเหลือไปก็น่าจะมีใครสักคนหนึ่งมาช่วยฉัน แต่ในความเป็นจริงนะคะ จากที่พี่ดูดูไพ่มาไม่อยากบอกว่าดูกี่ปีดูมากี่ปี เดี๋ยวทุกคนบอกว่าจะทราบอายุ แต่จริงๆก็ทราบกันอยู่แล้วแหละ พี่ดูไพ่มา สามสิบ ปี คือดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าการได้ไพ่หกเหรียญมันเป็นการบอกว่า คือเขาจะช่วยคุณก็เมื่อคุณเป็นไงคะ ช่วยตัวเองแล้ว มีการที่แบบว่าพยายามพยายามสุดขีดแล้วนะคะ หรืออีกในนึงก็คือหมายถึงว่าคุณช่วยเขา เขาถึงช่วยคุณแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าของเพราะหกเหรียญมันเป็นการหมุนเวียนนะคะ มันเป็นการหมุนเวียนเหมือนสองเหรียญนี่แหละ เป็นการหมุนเวียน ดังนั้นมันก็เป็นการบอกว่าช่วยเขาเรียกไงเราช่วยเขาเขาช่วยเราประมาณนั้นนะคะ และทีนี้น้องก็น้องๆอาจจะบอกว่าอ้าวแล้วตะกี้นี้ที่บอกว่าต้องทำการแบบว่าช่วยเหลือตัวเองก่อน อันนี้ก็คือหมายถึงว่าถ้าเขาเห็นว่าเรามีความพยายามจนเต็มที่แล้ว พยายามสุดขีดเต็มที่แล้ว เขาจึงจะลงมาช่วย แต่ทีนี้ ในหน้าไพ่เนี้ย มันเป็นตำแหน่งที่อยู่ตรงตำแหน่งที่สามซึ่งหมายถึงการคิดเอาเองในอนาคตว่าอนาคตของฉันน่าจะไปในทิศทางใด นั่นก็คือหมายถึงว่าเขาคิดว่ายังไง เขาก็คิดว่าก็น่าจะมีคนมาช่วยฉันล่ะอะไรอย่างนี้ แต่ในความเป็นจริงเป็นยังไงคะ ในความเป็นจริงเราดูไพ่ของความเป็นจริงกัน คำตอบที่ได้รับได้ไพ่ หกดาบ แล้วหกดาบมันหัวกลับด้วย ถ้าหกดาบมันหัวกลับด้วยเนี่ย ธรรมดาหกดาบอ่ะมันก็เอื่อยๆเฉยๆ ธรรมดาหกดาบเรามักจะอ่านหรือเออหลายๆคนก็จะได้ยินคำพูดที่ติดปากกันว่า เออเวลาจะเป็นตัวทำให้สถานการณ์ดีขึ้น โอเค ถ้ามันเป็นเรื่องความรักน่ะ มันก็โอเค แต่ถ้ามันเป็นเรื่องงานบางทีเวลามันรอไม่ไหวใช่ไหมคะ ดังนั้นนะนักในการดูตอนเนี้ยหกดาบถ้าเวลาหัวตั้ง เวลาจะเป็นตัวช่วยก็แสดงว่ามันช้าถูกไหมคะ นี่หัวกลับยิ่งช้าขึ้นไปอีก แสดงว่าการได้งาน ถ้าถามว่าเออจะมีโอกาสการได้งานไหม ถ้าณตอนเนี้ยมันขึ้นว่าการได้งานช้า ทีนี้เราจะทำยังไงล่ะ ต้องหาไว้ก่อนล่วงหน้า ใบนี้นะคะมันมีความหมายอีกอย่างหนึ่งซึ่งเป็นทริคแนะนำให้น้องๆนะคะ ก็คือหมายถึงว่าถ้าเธอสังหรณ์ใจอะไรไว้อะมันไม่ค่อยพลาด ดังนั้นหมายถึงว่าถ้าเกิดเจ้าชะตาคนใดได้ไพ่หกดาบเป็นใบสุดท้ายและสังหรณ์ว่าเฮ้ยฉันอาจจะโดน lay off หรือฉันอาจจะตกงาน หรือฉันอาจจะมีปัญหาการงาน คือสังหรณ์ใจอะไรไว้นะคะขอให้รู้ว่าไม่พลาด อันนี้ในนี่อันนี้อันนี้ไม่ใช่ดวงใครนะคะ อันนี้เป็นแบบเหมือนหยิบสับๆเฉยๆว่าแบบว่าเออเป็นดวงตัวอย่างอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็หยิบมาลองอ่านให้น้องๆฟัง ทีนี้ถามว่ายังไงจึงจะได้งาน ถ้าเกิดว่าใครก็แล้วแต่ เปิดไพ่ปุ๊บ แล้วได้ไพ่ไม้ ได้ไพ่ไม้เลยนะ เดี๋ยวอันนี้พี่หาเลยแล้วกัน เพราะว่าเป็นดวงตัวอย่างนี่ ถ้าสมมุติว่าได้ไพ่ ถ้าใบที่สี่เปิดฟึบ ได้ไพ่ ได้ไพ่ใบนี้ก็คือเป็น เป็นอะไรคะ อัศวินไม้ โอเค ได้ไปตำแหน่งที่สี่ คุณก็มีเกณฑ์ได้งาน ถ้าได้ไพ่อัศวินไม้ เหนืออื่นใด เหนืออื่นใดนะคะ คือบางคนบอกว่าถ้าได้ไพ่ Wheel of Fortune ได้งานไหมคะ ไพ่ Wheel of Fortune แปลว่าได้โอกาส แต่หมายถึงว่าคนเขาหยิบยื่นโอกาสให้ น้องก็ต้องมาดูอีกแหละว่าน้องจะได้หรือไม่ได้ เรามองตำแหน่งที่สี่ไว้นะอ่าทีนี้ แล้วถ้าเกิดบางคนบอกหนูได้ไพ่ดาบล่ะ ได้ไพ่สองดาบ อ่ะ อ๋อขอโทษค่ะ มันเป็นไพ่หกถ้วยนี่ แสดงว่าพี่หยิบผิด ถ้าหกถ้วยก็ได้ อืม แถไปได้เนาะหกถ้วยก็แปลได้เหมือนกันหกถ้วย ถ้าเป็นหกถ้วย แปลว่าอะไร ก็แปลว่าต้องอาศัยคนรอบตัวเรา ไม่ใช่ว่าคนรักเก่าหางานให้เรานะ คนที่เรารู้จักมาแล้วเนี่ยช่วยเราได้ แต่ไพ่อืมตอนนี้พี่จะหาแต่ก็ยังหาไม่เจอสักทีนะ พี่จะหาหนึ่งไม้ เดี๋ยวขอมองแป๊บหนึ่ง เอ่อ ถ้าได้ไพ่หนึ่งไม้เนี่ย ถือว่าได้งานร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ไพ่หนึ่งไม้นี่คือได้งานร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เพราะว่าไพ่หนึ่งไม้เนี่ยมันเป็นขุมกำลังธาตุไฟใช่ไหมคะ แล้วก็ยืนยันในเรื่องเกี่ยวกับการได้งาน โอเคเจอแล้วเนี่ยถ้าได้ไพ่หนึ่งไม้อยู่ในตำแหน่งที่สี่ ได้งาน ได้งานเลย แต่อันไหนคือน้องๆน้องๆบางคนอาจจะคิดว่าเออไพ่ใบไหนน่ากลัวที่สุดในเรื่องเกี่ยวกับการหางาน การตกงานหรืออะไรประเภทนี้สำหรับพี่นะ เวลาถ้าเกิดว่าน้องๆหางานนะคะเออน้องๆอาจจะมองน้องๆอาจจะมองว่าพี่กระติ๊บหาไพ่อะไรอยู่ คือบางคนเข้าใจว่าได้ไพ่ Death ใบเนี้ย น่ากลัวมาก คือไพ่ Death นี่ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะพี่จะบอกให้เลย คือไพ่ Death อ่ะมันอาจจะเป็นความเครียดบ่งบอกว่าโอเคคุณไม่ได้งานสักช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่มันยังไม่น่ากลัวไพ่ที่น่ากลัวที่สุดที่พี่เคยเจอมาก็คือหมายถึงว่าถ้าเกิดไพ่ใบเนี้ยลงท้ายแล้วคุณลาออกมาแล้วหรือคุณโดน lay off มาแล้วแล้วคุณได้ The Star น้องๆบางคนก็อาจจะบอกว่าอืมก็ว่างงานไงพี่ The Star มันแปลว่าโสดหรือแปลว่าว่างงานใช่แต่ period การว่างงานนี่ยาวนานมากนะคะลูกค้าพี่บางคนตกงานสองปีถึงสามปีได้ ดังนั้นนะคะท่านใดก็แล้วแต่คิดว่าฉันจะลาออกจากงานเพื่อมาหางาน ลองเสี่ยงไพ่เปิดไพ่ดูก่อน ถ้าได้ไพ่ The Star ขอโปรดทราบไว้ว่า หางานให้ได้ก่อนแล้วค่อยออก เพราะว่าถ้าเราไม่มีข้าวกินเนี่ย มันน่ากลัวยิ่งกว่าโสดนะคะน้อง อย่างที่อ่ะก็เลยแบบอ่ะคนแก่นะ น้องๆไม่รู้เคยได้ยินหรือเปล่า อย่างเช่นที่สุนทรภู่ท่านเคยเขียนไว้ว่า อดข้าวดอกนะเจ้าชีวาวายบ่ตายดอกเพราะอดรสสิเนหา ก็คือหมายถึงว่าอดข้าวไม่มีข้าวกินเนี่ยตาย ตายแน่นอน แต่เราเนี่ยอกหักก็อาจจะยังไม่ตายนะคะ แต่ถ้าไม่มีข้าวกินเนี่ยตายแน่นอน ไม่มีข้าวไม่มีเงินนะคะ โดยเฉพาะในสังคมปัจจุบันเนี่ยเราตายแน่นอน คือน้องบางคนอาจจะบอกว่าไม่ตายหรอก คือพี่ก็เคยเจอลูกค้าแบบนี้เหมือนกันนะ คือตอนนั้นน่ะเขาบอกว่าทำยังไงก็ได้ให้เขาสมหวังในความรัก คือตกงานไม่มีเงินกิน อะไรก็ไม่สำคัญชีวิตหนูเนี่ย เรื่องของความรักสำคัญที่สุด แต่พอทันทีปั้ง เลย์ออฟ เอ่อ บริษัทนั้นก็เป็นบริษัทการเงินนะ บริษัทหนึ่งนานแล้วล่ะ <laughs> คือปรากฏว่าปั้ง เลย์ออฟ คือแบบโทรเข้ามาเลย โทรเข้ามาทันที พี่กระติ๊บคะ หนูตกงานค่ะ ทำยังไงดีคะ ก็เลยแบบไม่ได้อยากจะแซวนะ แต่ก็อดแซว <laughs> นิดนึงไม่ได้ ก็เลยบอกว่า อ้าว ก็ไหนบอกว่า ไหนบอกว่าแบบความรักเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ไม่มีเงิน ไม่มีงาน ไม่มีข้าวกินก็ไม่เป็นไร ไม่ได้นะคะพี่กระติ๊บ ตอนนี้หนูรู้แล้ว เพราะว่า เพราะว่าตอนนี้หนูต้องผ่อนบ้าน แล้วหนูก็ต้องผ่อนรถ แล้วหนูก็มีหนี้สินจุกจิกอีกด้วยอะพี่ คือหนูตกงานไม่ได้นะคะ ทีนี้ เอ่อ พี่กระติ๊บก็เลยถามบอกว่า แล้วผู้ชายที่อยากได้มาเป็นแฟนน่ะ เห็นว่าคุยๆกันอยู่จะตกลงเป็นแฟนแล้วตกลงว่ายังไงอะ เอ่อ เจ้าชะตาเขาก็เงียบไปนิดหน่อย แล้วเขาก็บอกว่า เอ่อ เลิกคุยกันแล้วค่ะ ตกลงมันทิ้งหนู แล้วครูก็เลย เอ่อ ขอโทษค่ะที่พูดครูก็เลย เอ่อ พี่กระติ๊บก็เลยไปถามเขาว่า อ้าว แล้วตกลงเป็นยังไง บอก ก็นี่ไงพี่ ตอนนี้หนูรู้แล้วว่า เอ่อ ไอ้ที่พี่บอกว่า เอ่อ อดข้าวดอกนะเจ้าชีวาวาย คือตอนนี้พี่หนูจะตายจริงๆนะ มันไม่ใช่อดข้าวนะพี่ ทั้งบ้าน ทั้งรถ ทั้งหนี้สินอะไรต่างๆ พลวันพลเก เขาก็เลยบอกว่าพี่คะตกลงหนูจะได้งานไหม คือก็เลยบอกว่า ตอนนี้เขาเลย์ออฟคุณ คุณ คุณมีเวลาในเรื่องเกี่ยวกับการหางานอยู่เนี่ย เอ่อ มันอาจจะหายากนิดนึงนะ เป็นเพราะว่าคุณได้ The Star คือตอนนี้ร้องไห้โฮเลยอะ ร้องไห้โฮเลยว่าแบบจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เดี๋ยวเล่าก็ยาวเหยียดไปเนาะ ก็จะเป็นทริคให้น้องๆทราบไว้ว่า ไพ่ที่น่ากลัวกว่าไพ่เดทในการตกงานน่ะ คือไพ่ The Star นะคะ น้องอาจจะมองว่า อ๋อ มันเป็นไพ่ที่แบบ เขาเรียกอะไรนะ อยู่สบายๆอะไรอย่างเงี้ย คือเราอาจจะมีบ้านอยู่ไง มีข้าวกิน แต่คนเราเนี่ยถ้ากินทุนนานๆมันก็สาหัสถึงตายได้เหมือนกันนะคะ เอาละค่ะ เวลาพี่กระติ๊บสอนหรืออธิบายความหมายไพ่หรือว่าคุยในเรื่องเกี่ยวกับการอ่านไพ่ก็มักจะสอดแทรกเรื่องราวลูกค้านั่นนี่โน่นก็อาจจะยาวนานไปนิดนึงนะคะ สิบสอง นาทีแล้ว โอเคค่ะ วันนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยววันหน้าก็จะมาเอ่อเล่าคลิปกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บางคนบอกทำไมไม่ให้เห็นหน้าวันนี้ก็คือ <laughs> คือว่าง่ายๆคือถ้าไม่เห็นหน้าเนี่ยจะอัดไว เป็นเพราะว่ามันไม่ต้องเสียเวลาไปแต่งหน้าแต่งตัวไงคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตาม kratibnoi trendytarot ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ